กวนเปิดไมค์หน่อยครับ
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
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 ทุกคนเปิดไมค์หน่อยครับ คุณเจมส์
สวัสดีครับ
เจมส์
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับ เจมส์อยู่ไหมครับเจมส์เจมส์ครับ คุณอมรแซ่ตั้งอยู่ไหมครับ ถ้าไม่อยู่ขออนุญาตย้ายลงอีกห้องหนึงนะครับ
ฮัลโหลครับ
โอเคครับ ทุกคนรบกวนเตรียมพร้อมเนาะทุกคนรบกวนแนะนำตัวหน่อยครับ ICOC ผู้หลังตัวละครครับ แล้วก็ character ตัวละครครับ
สวัสดีครับ
เริ่ม ครับพูดเลยครับ
OC ชื่อบอลครับ อายุ 21 IC ชื่อเทนนิส อายุ 21 เหมือนกันครับผม ก็ ภูมิหลังก็คือเป็นเด็กบ้านนอกครับผมที่โดนดูถูกมาตั้งแต่เด็กนะครับ แล้วก็สถานะของครอบครัวเนี่ยค่อนข้างที่จะยากจนนะครับ แล้วก็ไม่มีเพื่อนคบนะครับผม ทำให้จดจำเรื่องราวในสมัยเด็กนะครับ แล้วก็สักวันเนี่ยต้องเป็นหัวหน้าคนให้ได้นะครับ พอโตขึ้นนะครับ ก็ออกเดินทางสร้างรากฐานในเมืองใหญ่นะครับ ได้มีการเรียนมวยและการใช้อาวุธ โดยมีอาจารย์เป็นยอดมวยนะครับ เพื่อปกป้องตัวเองแล้วก็ครอบครัว ไม่ให้คนอื่นเนี่ยมารังแกนะครับ แล้วก็ฝันว่าจะได้เป็นใหญ่ในเมืองนี้นะครับผม ส่วน character เนี่ยก็เป็นคนทุ่มเททุกอย่างนะครับ แต่ว่าไม่เคยสำเร็จครับผม
ท่านอื่นต่อเลยครับ ขอไหลยาวๆเลย
สวัสดีครับผม OC ชื่อว่านครับ IC ชินะครับ อายุ OC 19 IC 19 ครับ ภูมิหลังเป็นเด็กที่โตมาจากสถานรับเลี้ยงเด็กครับ ไม่มีเพื่อนคบ อายุ 18 จึงออกไปหางานทำครับ จนได้เจอเพื่อนร่วมงานที่ดีครับ แต่วันหนึ่งต้องจากกันไปครับ เพราะว่าเพื่อนต้องไปทำงานอยู่ต่างประเทศครับ สัญญาว่าจะอยู่ด้วยกันครับ ผมเลยมาตามหาเขาที่ประเทศนี้ครับ character ครับเป็นคนสุขุมนิ่งเงียบครับพี่
สวัสดีครับ OC ชื่อฟุก IC ชื่อจอห์นครับ OC 18 IC 18 ครับ ภูมิหลังตัวละคร เกิดในครอบครัวที่ยากจนและต้องดิ้นรนส่งตัวเองเรียนครับ และเลี้ยงครอบครัวจนมาถึงอายุ ที่เขาเข้าเกณฑ์ทหารได้ จึงไปเป็นทหาร จึงได้ออกการสงครามได้ร่วมรบกับเพื่อนเพื่อนคนหนึ่ง และจอห์นก็ได้เสียเพื่อนไป จนในเรื่องของนั้นเพื่อนนั้น เป็นเพื่อนในสมัยวัยเด็ก กลับมาจอห์นกลับมาจากสนามรบ ได้ข่าวว่าเพื่อน การตายของเพื่อนเขาไม่ใช่การตายในสนามรบ จอห์นจึงกลับมาตามล่าตัวที่ฆาตกรเพื่อนที่เมืองนี้ character เป็นคนเงียบๆครับ
วันนี้ค่ะชื่อโยค่ะ IC เอ้ย OC อายุ21ค่ะ IC เช่นกันแล้วก็ชื่อนามสกุล IC ก็โยเนียค่ะ เนื้อเรื่องก็ เป็นเด็กกำพร้าค่ะอยากเดินทางมาตามหาครอบครัวที่นี่ค่ะแล้วก็อยากสัมผัสกับครอบครัวอีกครั้งค่ะ character ก็ไม่ค่อยพูดเป็น introvert ค่ะ
สวัสดีครับ OC ชื่อแม็กครับ IC ชื่อสำลีครับ อายุ IC OC 18ครับ ในเรื่องภูมิหลังตัวละครเป็นเด็กกำพร้าเกิดในสลัมที่หนึ่งครับ แล้วก็มีวันหนึ่งออกไปเก็บขยะ ขายได้เจอแบบมาเฟียที่มีสาวๆล้อมรอบครับ เลยเป็นแบบประกายไฟอยากมีสาวๆล้อมรอบเหมือนมาเฟียคนนั้นบ้าง ก็เลยได้พยายามแบบอย่างมากเลยครับเพื่อที่จะไต่เต้าให้มันมีความสามารถและมีเงินมากพอที่จะมัดใจสาวๆครับจึงได้มาที่ Star Town เพื่อเป้าหมายที่ทำสำเร็จครับ เออ character เป็นคนพูดมากครับถ้ารู้จัก
สวัสดีครับไอ OC ชื่อฟุกครับ IC ชื่อหม่ำครับ อายุ18 IC OC ครับภูมิหลังตัวละครครับเป็นคนพูดมากครับเมื่อก่อนมีเพื่อนเยอะมากจนได้รู้ว่าเพื่อนแบบ มาอยู่ที่ Star Town หมดทุกคนเลยครับ เลยมาตามหาเพื่อนที่ประเทศนี้ครับ character ครับเป็นยิ้มแย้มแจ่มใสพูดมากครับตีซีเขาไปทั่ว
สวัสดีครับ ชื่อซาลาเปานะครับ OC ชื่อปื้ม อายุ23น้อง ICOC ครับ ลักษณะนิสัยตัวละครเป็นคนไม่ชอบพูด เวลาได้พูดจะพูดจาไม่หยุดครับ ความฝันตัวละครอยากมาสร้างครอบครัวที่นี่ครับ ครับ
สวัสดีครับชื่อเดียวเซนครับ อายุ21ครับชื่อ OC ชื่อแบงค์ครับ character ภูมิหลังตัวละครก็คือจะเป็นเมื่อก่อนเป็นเด็ก ที่เรียบร้อยน่ารักครับแล้ว ทีนี้พอโดนรังแกมาก็จะเหมือนมีปมครับก็เลยเปลี่ยนจาก คนสุขุมน่ารักกลายเป็นคนที่นิสัยเกเรครับ จนวันหนึ่งเขาเกเรหนักเกินไปครับแบบ ไม่ทำงานทำการครับเอาแต่ขอตังค์แม่อย่างเดียวจนสุดท้ายแม่ของเขาได้เสียชีวิตไปครับ จากนั้นเขาก็เลย ตั้งปณิธานว่าเขาจะตั้งใจหางานแล้วก็ตั้งตัวให้ได้ครับ จนได้มาเมือง Star Town ครับ character ก็จะเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนครับแล้วก็ ยิ้มแย้มครับ
สวัสดีครับผม OC ชื่อฟิล์ม IC ชื่อลักกี้ครับ ICOC อายุ18ครับ ภูมิหลังตัวละคร ถูกแก๊งทอดทิ้งถูกขโมยตังค์จนหมดตัวเลยมาสร้างตัวและ หาครอบครัวดีๆสักคนและมาตามหาพี่ชายที่เคยรู้จัก ที่บ้านเด็กกำพร้าที่บินมาทำงานที่ประเทศนี้ครับ character เป็นคนตลกชอบพูดคุยและเป็นคนกวนตีนครับ
สวัสดีครับ IC ชื่อ เดล เอ้ยเดลครับตัว OC ชื่อกาฟิลครับ อายุ OC 22ครับ IC 16ครับ ภูมิหลังตัวละครเป็นเด็กนักศึกษาที่หนีออกจากบ้าน เพื่อนทำตามความฝันอายุตั้ง15แต่ด้วยที่เป็นเด็กหนีออกจากทำให้คิดถึงแม่ ด้วยที่ว่าชานมรู้จักและสนิทกับแค่ <coughs> แป๊บนึงครับพี่ จึงต้องพยายามทำให้ความฝันของตัวเองเป็นจริงและกลับไปหาแม่ครับ
สวัสดีครับ ชื่อเวกเตอร์ครับ OC ชื่อเดียว อายุ ICOC 18 ครับ ภูมิหลังเนื้อเรื่องตัวละครเป็นเด็กกำพร้าครับ มีพี่ชายกับพี่สาวซึ่ง คนละพ่อแต่แม่เดียวกัน อยู่กับเป็นน้องคนเล็กสุดครับ ซึ่งอยู่กับพี่ชายกับพี่สาว พี่สาวกับพี่ชายดูแลดีครับ ไปไหนจะไปด้วยกันตลอดครับ character ชอบทำตัวรั่วๆครับ ตลก เป็นคนนิ่งๆ แต่ถ้าพูดกับคนสนิทครับ
สวัสดีครับผม IC ชื่อไอวอนครับ OC ชื่อมาร์คครับ ภูมิหลังของตัวละครก็คือเป็น คนที่ชอบอยู่คนเดียวครับแล้วก็รักความสงบไม่ค่อยชอบไว้ใจใครเพราะว่าเคยโดนเพื่อนที่คบกันมานานและสนิทใจกันมากๆแล้วไปทำเรื่องเรื่องหนึ่งด้วยกันแล้วดันเขาก็ดันมา โยนความผิดให้เรา และเราก็ได้รับผิด แล้วพอหลังจากนั้นเขาก็ได้หนีไป พร้อมกับความผิดและทิ้งให้เราอยู่คนเดียวไว้ก็เลยอยากจะมาหาเพื่อนที่สนิทและจริงใจที่ Star Town ครับ เขากลัวความไว้ใจมากๆครับแบบจะไว้ใจใครยากมาก character ของตัวละครนี้ก็เป็นคนสงบเงียบๆครับไม่ค่อยกล้าพูดเพราะว่ากลัวที่จะไว้ใจครับ
สวัสดีครับชื่อIC ไอคอนครับ อายุ OC 20นะ IC ก็20ครับชื่อเล่นชื่อแบงค์ครับ ภูมิหลังตัวละครเป็นเคยเขาเคยเป็นอันธพาลครับแต่ว่าลาขาดแล้วฮะแล้วก็ต้องการจะ หาประเทศไว้พักผ่อนครับ แล้วก็อยากมาใช้ชีวิตกับครอบครัวที่นี่ แล้วก็จุดประสงค์หลักคือมาตามหาเพื่อนคนหนึ่งที่เคยผ่านอะไรมาด้วยกันครับตอนที่ยังเป็นอันธพาลอยู่แล้วก็ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะเลิกลาแล้วแต่ว่า ต้องการที่จะเริ่มต้นใหม่ใช้ชีวิตใหม่กับเพื่อนคนนั้นแล้วก็ครอบครัวครับ character ของตัวละครก็คือเป็นคนที่ตามเพื่อนครับไปไหนไปกันครับลุยๆครับ แล้วก็
ฮัลโหลครับ
ความฝันของ
อ๋อโอเคครับ
ความฝันของตัวละครเป็น ตั้งใจใช้ชีวิตให้สนุกครับหลังจากนี้แล้วก็ ให้มีความสุขในทุกๆวันครับเขาต้องการแค่นี้ครับ
ฮัลโหลครับผมขออนุญาตพูดแทรกนะครับผมรบกวนนะครับผมลืมพูดอายุ ICOC ครับอายุ OC 18 IC 18เหมือนกันครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อบูเวลค่ะ ชื่อ OC ชื่อจีค่ะ อายุ OC 21 IC 18ค่ะ ภูมิหลังตัวละครนะคะตัว บูเวลนะคะจะเป็นคนที่เคยมีเพื่อนที่กลุ่มใหญ่มากค่ะแล้วมีวันหนึ่งที่เขาได้ทะเลาะกับเพื่อนกลุ่มนั้นแล้วได้เกิดการแบ่งฝ่ายกันเกิดขึ้นทำให้เขาต้องเหลือตัวคนเดียวค่ะทำให้เขาอยากจะตามหาเพื่อนกลุ่มใหม่ที่ อยากใช้ชีวิตกับเขาจริงๆ ส่วน character นะคะจะเป็นคนที่เข้ากับคนได้ยากค่ะแต่ถ้าเรามาเป็นเพื่อนกันก็จะขี้เล่นค่ะชอบพาเล่นแล้วก็รักสนุกค่ะ
อืม โอเคครับ
ดีครับ OC ชื่อทิว IC ไดอินะครับ อายุ 23 ทั้ง IC OC เลยครับ ภูมิหลังตัวละครนะครับ ไดอิเป็นเด็กที่เกิดมาในสลัมเล็กๆ พ่อกับแม่ของไดอิได้แยกทางกันตั้งแต่เขายังเป็นเด็ก ไดอิอาศัยอยู่กับน้าและตาของเขา พอไดอิเริ่มโตขึ้นเขาก็ได้ถามน้าของเขาว่าพ่อกับแม่ของเขาหายไปไหน ทำไมไม่เคยเจอหน้ากันเลย น้าจึงเล่าเรื่องทั้งหมดให้ไดอิฟัง จนไดอิเริ่มอยากรู้ว่าพ่อกับแม่ของเขาเป็นใครกันแน่ และสาเหตุที่แยกทางกันมันคืออะไร เขาจึงออกตามหาพ่อและแม่ของเขาไปเรื่อยๆ ถึงแม้ว่าจะไม่มีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับพวกเขาเลยก็ตาม แต่ไดอิก็หวังว่าสักวันเขาจะได้พบกับ พ่อและแม่ของเขาอย่างแน่นอนครับ character นะครับ เป็นคนพูดเก่ง อารมณ์ดี ให้เกียรติคนอื่นเสมอ ไม่ชอบทะเลาะวิวาท ชอบรถและขับรถเล่นเป็นงานอดิเรกครับ ขอบคุณครับ
โอเค ทุกคนครับ ตามกฎประเทศเนี้ยครับ ใครไม่เปิดไมค์ผมขออนุญาตออกห้องนะ ตอนนี้ห้องกำลังจะล็อกนะ ใครไม่เปิดไมค์ใครไม่เปิดไมค์ผมขออนุญาตย้ายนะครับ คุณซิล เอ ตามกฎประเทศนะครับเรื่องการติดค้างบิลของประเทศเนี้ยครับติดได้มากสุดเท่าไหร่อะไรยังไงบ้างครับถึงจะไม่โดนเรื่องการ fail roleplay
300,000ครับ
มัวเปล่าใช่เปล่า
1 ล้าน
1 ล้านป่ะครับ1 ล้าน
ติดบิลได้ไม่เกิน5 ใบครับ300,000 บาท
แปลว่าจากไหนอะกฎประเทศเขาเขียนว่าอะไรครับเอาให้ชัวร์
ขอคำถามใหม่ได้ไหมครับ
1 ล้านปรับหนึ่งเอ้ยไม่ใช่ปรับ1 ล้านพูดผิดขอโทษค่ะ
ปรับบิลติดบิลได้เท่าไหร่นะครับคุณ ยูเนีย
ไม่เกิน1 ล้านครับ
ภายในเวลา1 เดือนครับ1 ล้าน
โดนใบส้ม
เวลาหนึ่ง
1 ล้าน1 เดือน โอเคข้อต่อไปนะครับ ในพื้นที่เลเบล สีแดงครับที่เอาไว้ทำอาวุธเนี่ยโจรสามารถปล้นได้ไหมครับออกปล้นได้ไหม
ได้ครับ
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 ได้
ได้ครับได้ครับ
นี่ไม่ผ่าน
พื้นที่ผิดกฎหมาย
ได้
ผ่านสักคนนะ ต่อมาอย่างนี้นี่ผมปรับตกได้เลยนะ
ปล้นได้แค่ที่งัดร้านหรือเปล่าคะงัดบ้านจกปูนจกแคปจนเงินแรกเงินแดง
ถูกต้องครับ แค่พื้นที่เงินดำเท่านั้นครับในการปล้น ถ้าเกิดเราเอารถไปจอดอยู่ตรงหลังเลเบลอะครับแล้วเราใช้ เมนูเปิดรถเพื่อเอาของเข้ารถนะครับหรือเก็บของออกจากรถเนี่ยมันมีโทษอะไรบ้างครับ
ขอคำถามใหม่ได้ไหมครับ
อ๋อเราไม่ฟังเหรอ
ปรับ1 ล้านครับ
เรามาสอบเราไม่ฟังสองคำถามผมทำไมเนี่ยเล่าเลย
ปรับ1 ล้านปรับ1 ล้านใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
พอดีฟังไม่ทันครับ
Zero Point อะครับการใช้ Zero Point ตามกฎประเทศอะมันใช้ได้ในกรณีไหนบ้างครับ
ได้เฉพาะตอนมี story ครับ
ได้ตอนมี story ครับตอนที่เปิดได้เปิดจากสภา
story ไหมพี่
ต้องให้สภาเปิด story ครับ
ต้องให้สภาประกาศก่อนนะ
ใช่ครับถึงจะใช้ได้
กรณีอุ้มศพ ลงน้ำแล้วไม่ยอมปล่อยศพทิ้งครับอันนี้จะโดนโทษอะไรบ้าง
ใบเหลืองก็ปรับ1 ล้านครับ
แล้วต่อไปครับเรื่องกรณี stream snipe ครับกับ MG อ่ะมันต่างกันไหมครับแล้วมีโทษอะไรบ้างครับของกฎ2ตัวนี้
ใบแดงครับ
snipe โดนใบแดงครับ
ใบแดง
ครับ
MG
เมตาโดน
ใบส้มครับ
5 ล้าน
ใบส้มโดนปรับ2 ล้าน
มันต่างกันยังไงครับกฎ2ตัวนี้
stream snipe มี toxic เลยครับ
stream snipe คือการเราไปส่อง stream ไม่เฉยแต่ถ้าเป็น MG คือการแบบเอาทุกอย่างแบบ OC มาใน
มาใช้ในเกม
เอา OC มาพัวพันในเกมครับ
ใช่ครับ
เอาเรื่องข้างนอกมาพูด
ข้อต่อไปครับ การงัดรถเล่นนะครับจะโดนโทษอะไรบ้างและงัดรถได้ในกรณีไหนครับ
มี story โดยประกาศโดยสภาครับ ถ้า งัดรถเล่นจะโดนปรับ2 ล้านครับแล้วคืน item ทั้งหมด
โอเคครับทุกคนผ่านเรียบร้อยครับรอสักครู่นะครับเดี๋ยวใส่ยศให้ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
พี่ครับ
ครับ
ถ้ายศสตรีมเมอร์เนี่ยต้องไปพิมพ์ใน
ต้องเปิด ticket ครับแล้วแจ้งรายละเอียดว่าเรา stream ช่องทางไหนมี follow เท่าไหร่ครับ
โอเคครับ
อยากต้องแจ้งรายละเอียดครับ